สมาคมลูกยางเผยสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยอาจชวดลุยเนชั่นลีกหลังจากที่โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดเผยว่าสองนักตบสาวไทยเพียวอัชราพรคงยศและสองวิภาวีสีทองสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์หลังจบภารกิจช่วยสโมสรในต่างประเทศทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ตามลำดับล่าสุดนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการเตรียมความพร้อมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สิ่งที่กังวลมากนักกีฬาหลักของเราไม่สมบูรณ์บาดเจ็บโดยเพียวอัชราพรคงยศติดเชื้อมาได้รับการดูแลอย่างดีจากโรงพยาบาลปิยเวชกำลังดูอาการเร่งให้เขาฟื้นตัวกลับมาซ้อมกับทีมได้ล่าสุดสองวิภาวีสีทองกลับจากเกาหลีใต้เจ็บที่หัวไหล่เบื้องต้นทางวิทยาศาสตร์การกีฬาคงต้องตรวจละเอียดอีกครั้งจะรักษากันอย่างไรมีความจำเป็นจริงอาจจะต้องผ่าตัดคงต้องรักษาตัวในระยะยาวปีนี้อาจไม่ได้เล่นพยายามดูแลสองคนนี้ให้ดีที่สุดกลับมาให้ได้ถ้าจำเป็นต้องเอาร่างกายให้พร้อมไว้ก่อนโดยโปรแกรมวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ของทีมสาวไทยสัปดาห์แรกกรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาพบไทยเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซอร์เบียพบไทยเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น คืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยพบแคนาดาเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยพบเกาหลีใต้เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ